เทศกาลสงกรานต์ข้าราชการเทศบาลนครแม่สอดและหน่วยงานราชการยังคงทำงานตามปกติค่ะ
จากสถานการณ์ปัจจุบันที่มีการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือไวรัสโควิด -19 ทั้งทั่วโลกและในประเทศไทยเวลานี้ ทางรัฐบาลโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ได้มีประกาศเลื่อนวันหยุดเทศกาลสงกรานต์ออกไปและให้ข้าราชการทำงานปกติ วันนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นวันหยุดสงกรานต์ทางข้าราชการเจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอดก็ยังคงทำงานปกติ ประชาชนสามารถเดินทางมาติดต่อใช้บริการไม่ว่าจะเป็นงานทะเบียนราษฎร์ทำบัตรประจำตัวประชาชน งานกองช่าง กองสวัสดิการสังคม กองช่างสุขาภิบาล กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม และสำนักปลัดเทศบาล ทางเจ้าหน้าที่พนักงานเทศบาลนครแม่สอดก็ยังคงทำงาน ให้บริการประชาชนตามปกติ โดยมีการตรวจคัดกรอง วัดไข้ประชาชน และนำเจลแอลกอฮอล์ล้างมือให้กับประชาชน ก่อนเข้ารับบริการงานราชการ